สวัสดีค่ะทุกๆคนคลิปนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่นิวยอร์กและได้แวะที่สนามบินฮาเนดะเพื่อต่อเครื่องนะคะ เราจะพาทุกคนไปดู เล้าจ์ของ ANA นะคะที่สนามบินฮาเนดะนะคะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะคะ มีอาหารการกินแบบไหนบ้างรสชาติเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปเลยค่ะเผื่อจะได้เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะคะ
มีข้าวปั้นด้วยเมื่อกี้ไม่เห็น ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วคะ
โตเกียวฮาเนดะ Airport
ค่ะตอนนี้เราก็มาต่อเครื่องเนาะที่โตเกียวเนี่ยนั่งเครื่องมาประมาณ
Transit
6 ชั่วโมงเนาะ
ครับผม
6 ชั่วโมงอาหารบนเครื่องก็ดีมากเลยนะคะ ANA นะคะวันนี้นั่ง Premium Eco มาเลยดีใช้ได้แล้วต่อไปเราก็จะไปรอต่อเครื่องเพื่อจะ
4 ทุ่มนะตอน
ไปนิวยอร์ก
5 โมง4 ทุ่มก็ประมาณ5 ชั่วโมง
ค่ะก็เดี๋ยวไปหาที่นั่งพักก่อนเพราะว่าเราจะออก4 ทุ่มก็ต้องรออีกประมาณสัก4 ชั่วโมงเนาะค่ะ
โอเค
ไปกัน
เรานั่งเครื่องของ ANA มาในชั้นประหยัดพรีเมียมนะคะก็สามารถจะเข้า Lounge นี้ได้สายการบินนี้นะคะก็จะร่วมกับ Star Alliance ด้วยใครที่นั่งมาในเครือของ Star Alliance นะคะก็สามารถที่จะเข้า Lounge นี้ได้โดยจะต้องมีบัตรเครดิตหรือว่าบัตรต่างๆที่ร่วมรายการนะคะ
เราจะพาทุกคนนะคะมาดู Lounge ของ ANA All Nippon Airways นะคะว่าที่ฮาเนดะเนี่ย Lounge เขาจะหรูหราอลังการขนาดไหนนะคะ เมื่อเข้ามานะคะสิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือโต๊ะคนมา นี่ โอเคอันนี้นะคะเป็นอาบน้ำ shower room นะคะ
ไปดูข้างในก็ได้
shower room
ไปดูก่อน
โอ้โห นี่ค่ะ shower room นะคะ
อ๋อ
wheelchair
วีลแชร์เช็คเข้าไปถ่ายรูปก็ได้
อ๋อ
อ๋อ It's about shower and cream and
ม
shampoo right?
ีผ้าเช็ดตัวให้เลยนะคะ
อ๋อ มีแชมพูให้ด้วย
มีที่อาบน้ำให้ อันนี้ห้อง wheelchair ด้วยนะคะ มี shower มีทิชชู่ มีแก้วน้ำให้เราดื่มน้ำด้วยหรือเปล่า มีไดร์เป่าผมด้วยนะคะ
But male or female can either one can นะ
28
โอเค
อ๋อโอเค ห้องส้วมมีไหม
นี่ไงห้องส้วมเข้าไปตรง
มีห้องส้วม
ไปเลี้ยวขวาพี่
อ๋อ นี่ค่ะ ห้องน้ำนะคะ ห้องส้วมไม่ใช่ ห้องสุขา นี่โอเคหรูหราหรูหราอลังและแล้ว นี้เข้าไปมันมีห้องสำหรับสูบบุหรี่ด้วย
นี่ดูดิ ไปอัดควันอันนี้มีเครื่องดูดควันนี่ไง
อ๋อ เออ ห้องสูบบุหรี่
แล้วเขาก็กันสองชั้นไง
ใช่ ห้ามคนสูบข้างนอกนะคะ เขาที่นี่เขาจะมีห้องสูบบุหรี่ให้เลยเนาะ โอเค
เนี่ยพี่แม่ดู
ไหนคะ
ห้องสูบบุหรี่ห้องดูดนม ถ้าใครอยากดูดนมก็แวะมา ห้องที่คนที่แคปนี่ห้องส้วม
โอเค
แล้วหลังอยากดูดนมนะ
มาซื้อนมอ่ะ
ต้องหาสัญลักษณ์ <laughs> ขยัก้
โอ ยทำไมห้องใหญ่เนี่ย นี่คือ
สัญลักษณ์อย่างนี้ห้องโทรศัพท์
โทรศัพท์ ใครที่จะคุยเสียงดังนะต้องไปคุยข้างใน
ไปปิดไปคุยข้างใน
นี่ห้องอะไร
ห้องเด็กเล่น
อ๋อมีห้องเด็กนี้ดีอ่ะ
มีก็อดซิลล่าด้วย มีบาร์บี้ก็อดซิลล่า
เออนี่ห้องอะไร มีห้องนอนหลับ ให้วางไว้ วางสองอัน
อ๋อเนี่ยรับได้
มีกิน
ห้องคอมห้องคอมด้วย
เฮ้ยห้องทำงาน
ถ่ายเอกสารได้ด้วย
เออดีนะ
ห้องคอม
ห้องทำงาน
นี่เอกสารไม่อ่าน
ต่างๆ
เฮ้ย มีครัวด้วยเจ้าครัวด้วยเนี่ยเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห อลังมากเลยมีครัวร้อน เฮ้ย ดูดิกำลังผัดเลยอ่ะ โห
นั่งตรงนี้เลยไหม
นี่ กำลังผัดเลยนี่ข้าวผัด โอ้โห แม่ พระเจ้า พระเจ้ามีบะหมี่ด้วยไก่ทอด นี่อะไรเนี่ย โอ้ ติ่มซำด้วย พระเจ้านู่นสาเกต่างๆ ANA In-Flight and Lounge Selection Japan สาเกมีทุกอย่างนะคะสาเก มีสลัดนะคะ ด้านนี้ order noodle นะคะมี noodle อะไรบ้าง มีราเมงมีโซบะมีโซบะมีโซบะมีราเมงมีทุกสิ่งมีข้าวหน้าแกงกะหรี่ด้วย ส่วนด้านนี้นะคะมี ของหวานมีบัวลอยมี แซนด์วิชด้วยมีผลไม้มีขนมปังต่างๆมากมายเลยค่ะ ส่วนด้านนี้โอ้ยหอมมาก อันนี้คือข้าว เดี๋ยวเราลองมากดดีกว่าข้าวนะคะ ส่วนด้านนี้ ก็คือ natural water ด้านนี้มีของในตู้ให้คุณเลือกสรรได้ทุกสิ่งนะคะ และด้านนี้ก็มี natural mineral water นะคะ กดได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้เป็นเบียร์นะคะ เพื่อนๆค่ะทุกคนเป็นเบียร์ อันนี้ก็เป็นไวน์นะคะ อาลีซังนะคะ ไวน์แดง ไวน์ขาวนะคะ แชมเปญ ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้เพราะคนไม่เคยกินโอ้โหแล้วก็พวกวิสกี้ต่างๆ ส่วนด้านนี้ Please enjoy in the lounge snack ก็คือว่ากรุณาอย่าเอาอาหาร ไปออกไปข้างนอกนะคะ พวกเธอ นี่อะไรคะ น้ำแข็งละมั้งน้ำแข็งค่ะ และด้านนี้ก็คือ กาแฟร้อนและกาแฟเย็นค่ะ อันนี้ out of service คือใช้ไม่ได้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็กาแฟร้อนกาแฟเย็นแล้วก็ยังจะมีเครื่องกดกาแฟที่เราชอบนะคะ ด้านนี้ก็เป็นโค้กด้านนี้เป็นเบียร์ ส่วนในตู้นี้ก็เป็นน้ำผลไม้ต่างๆนะคะโห อยากบอกว่ามันเลิศมากค่ะคุณขา และเราก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูว่าที่นั่งของเขานะคะ มันเยอะขนาดไหนค่ะ ด้านนี้ก็ที่นั่งนะคะ ที่นั่งนี่ ขอบอกว่า มันใหญ่มากค่ะ มันใหญ่มาก นี่ค่ะ return อันนี้ให้มาเก็บนะคะ มีที่นั่งหลายแบบเลย ที่นั่งนี่ก็มีให้เลือกหลากหลาย นะคะ โอ้โห โอ้โฮถ้าเกิดว่าตอนกลางวันเนี่ยอากาศดีๆ คงจะ ไอ้นี่น่าดูนะ สวยน่าดู โอ้โฮ นี่ ปิ๊ง ถือว่า All Nippon Airways Lounge เนี่ย เป็น Lounge ระดับโลกจริงๆนะคะ แบบ เราก็ไม่เคยได้เข้านะคะ นี่เป็นครั้งแรก ก็รู้สึกว่า โอ้โฮ ประทับใจนะคะ เดี๋ยวไปลองชิมรสชาติอาหารก่อนดีกว่า นี่ เขาทานด้วยเมื่อกี้ไม่เห็น นี่ เราก็สั่งมิโซะซุป อุ๊ย
สั่งอะไร
สั่งโซบะกุ้งทอด มันเลิศมาก
เครื่องมันร้อนนะครับ
お待たせいたしました。こちらですね。お蕎麦とラーメンでございます。
นี่เบอร์1กับเบอร์7
どうぞ。
ช้อนหน่อย
I wish I could just
นี่ซุปไอ้นี่แม่ ซุปกระดูกอ่ะที่แพทเคยทานอ่ะ ซุปกระดูกอันนี้ซุปราเมง
โต๊ะ บนโต๊ะนะคะ จะมีปลั๊ก ให้นั่งทำงานได้นี่ค่ะ
didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being
Wi-Fi แรงมากนะคะ อัปโหลดอะไรแป๊บขึ้นปื๊ดขึ้นปื๊ดค่ะ ตอนนี้เรามาที่ห้องอาบน้ำนะคะ บังเอิญว่า คนเต็มแล้วนะคะ เขาก็เลย ให้อันนี้เรามาเป็น สำหรับรอเรียก 10-15 นาทีนะคะ คนเต็มแล้วค่ะ อยากถ่ายห้องน้ำเขาจังเลยว่าห้องน้ำ ของเราเนี่ย นี่ค่ะ โถเนี่ยอุ่น มากๆเลยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็มีปุ่มทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็สะอาดสำหรับคุณแม่นะคะที่มาก็มีที่นั่งให้ด้วยนะคะข้างหลังก็มีที่วางของค่ะโหห้องน้ำ ดูดีงามมากเลยค่ะ ห้องที่4นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปอาบน้ำกันดีกว่า ลองหน่อย บอกว่าให้เวลา 20 นาทีนะคะ ก็ดีค่ะเพราะว่าถ้าไม่ให้ 20 นาทีคนก็จะใช้กันเยอะนะคะ ดูห้องกันนิดนึงนะคะนี่ค่ะ เวลา 2:21:09 ก็ต้องเสร็จ 21 22 9 นะคะนี่นะคะ รายละเอียดของห้องโอเคอาบน้ำดีกว่า เล่าของที่เขามีให้นะคะนี่ค่ะแปรงสีฟันนะ หวี หมวกคลุมผมนะ cotton bud อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้รีบๆที่โกนหนวดหวีนะคะโอเคอาบน้ำดีกว่าอ๋อตรงนี้ก็มีครีมด้วยไปดีกว่า นี่เหลือ2 นาทีแล้วนะคะ นาทีเดียว ไม่เสร็จแล้วไม่เสร็จนาที 29แล้ว